คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับทุกคนมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับค่ำคืนนี้วันอังคารที่ 21 กันยายน 2564 คืนนี้ฟุตบอลมีแข่งขันกันหลากหลายรายการนะครับโดยเฉพาะลีกหลักลีกใหญ่ของยุโรป คืนวันอังคารในช่วงของการเข้าสู่กลางสัปดาห์มีโปรแกรมของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคืนนี้มี3คู่ด้วยกันนะนี่ครับตามที่เห็นเลยนะครับโบโลญญาเจอเจนัวฟิออเรนติน่าเจออินเตอร์มิลานแล้วก็อตาลันตาเจอซาซูโอโลนะครับก็มาตอนมื้อดึกทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็ตี 1:45 มี2เวลานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีลาลิก้าสเปนด้วยนะครับทุกคน3คู่ด้วยกันนะครับเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยจะเป็นเกตาเฟ่เจอแอตเลติโกมาดริด แล้วก็ช่วงตี 3ครับเลบันเต้เจอเซลตาบิโกแล้วก็แอตเลติกบิลเบาเจอลาโยบาเยกาโนนะครับแล้วก็ถ้าที่อังกฤษเนี่ยในช่วงกลางสัปดาห์นี้จะเป็นเกมฟุตบอลถ้วยครับคืนนี้มีลีกคัพนะครับหรือว่าคาราบาวคัพเนี่ยนะครับ9คู่ด้วยกันนะครับตี 1:45ครับนอริชเจอลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็มีฟูลแลมกับลีดด้วยนะผมดูให้นะคู่ที่ใหญ่ๆแล้วกันนะครับทีมใหญ่ๆแมนเชสเตอร์ซิตี้นะเจอวีคอมนะตอนตี 1:45นะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะโจทย์ขวางไว้อยู่ แล้วก็มีเอเวอร์ตันนี่ไปเยือนควีนพาร์คนะครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับทุกคนส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกลีกเล็กๆลีกรองๆแล้วล่ะนะครับก็มีให้ได้เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับได้ลุ้นได้ติดตามกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆชอบคู่ไหนนะลองเช็ค rate แฮนดิแคปการต่อรองนะครับเช็ค rate การจ่าย แล้วก็ค่อยเลือกเชียร์ก็ได้นะครับ ส่วนทีเด็ดบวก10ของผมเนี่ยนะครับผมจะมาที่เกมลาลิก้าสเปนก็แล้วกันนะครับจริงๆก็ ค่อนข้างคาใจกับบาร์เซโลนาเหมือนกันนะครับว่าโอ้โห ไม่ค่อยดีนะช่วงหลังนะครับผมยังขอมาย้ำที่ลาลิก้าสเปนนะครับเลือกคู่นี้ครับเป็นคู่ตี 3นะครับแอตเลติกบิลเบาเล่นในบ้านเจอลาโยบาเยกาโนนะครับน่าสนใจนะครับคู่นี้ผมมองว่ามันมีความ เขาเรียกว่ามีความน่าสนใจอยู่แหละอย่างที่ผมบอกนะครับดูกันหน่อยแล้วกันนะครับเช็ค rate นะครับคิกออฟตอนตี 3ครับคู่นี้นะครับบิลเบาในบ้านเจอบาเยกาโนนะครับแฮนดิแคปเปิดมาครับบิลเบาเหนือกว่าครึ่งลูกบังคับชนะครับ ผมสนใจตรงนี้นะครับบังคับชนะนะครับแล้วก็อัตราการต่อรอง rate การจ่ายเนี่ยอยู่ที่ 0.93 นะครับถ้าเชียร์บิลเบา แค่ชนะนะครับสกอร์อะไรก็ได้นะครับแค่ชนะจ่าย 0.93 สมมติเชียร์100ได้93ผมว่าเป็น rate จ่ายที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับก็คืออันนี้เป็น rate จ่ายฝั่งบาเยกาโนถ้าเชียร์บอลรองนะอันนี้จ่ายเต็มนะครับ 1.00 นะครับที่ rate จ่ายไว้อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีครึ่งควบลูกนะครับที่บิลเบาต่อนะครับครึ่งควบลูกอันนี้ถ้าชนะ1ประตูอาจจะเฮไม่สุดนะครับแต่ว่า rate จ่ายเต็มนะเพราะฉะนั้นลุ้นไปที่เม็ดที่2นะครับถึงจะได้เฮแบบเต็มๆนะครับ อีกหนึ่ง rate ก็คือ ต่อปอนะครับสำหรับบิลเบาต่อเสมอควบครึ่ง rate จ่ายอยู่ที่ 0.64 เพราะฉะนั้น จากทั้ง3 rate ที่เปิดมาเนี่ยมันมองได้นะครับว่าบิลเบาดูดีกว่านะเขามองว่าบิลเบาเหนือกว่านะครับเพราะว่า rate จ่าย มันแตกต่างแล้วก็ แฮนดิแคปการต่อรองด้วยนะครับส่วนตรงนี้ เป็น สกอร์ over นะครับมีเปิดมาก็คือ2ลูกเห็นไหมครับสกอร์สูง2ลูกสกอร์สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็มีสกอร์สูงลูกครึ่งควบ2นะครับเปิดมาอยู่3แบบนะครับทุกคนก็เลือกเชียร์กันได้นะครับส่วนตรงนี้ครับเชียร์บิลเบาชนะครับจ่าย 1.81 เชียร์ ราโยบาเยกาโนชนะจ่าย 4.30 แล้วก็มุมเสมอนะครับเปิดจ่ายอยู่ 3.10 ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเชียร์เลขคี่เลขคู่ครับเปิดเป็นทางเลือกให้ทุกคนนะครับข้างบนก็เป็นสกอร์จบเลขคี่นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสกอร์จบเลขคู่เลือกกันได้นะครับทีนี้ครับทุกคนผมขอเว้นวรรคตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกเปิดออกมาให้บิลเบาเหนือกว่าต่อปอนะครับต่อปอนี่จ่ายเต็มด้วยนะเพราะฉะนั้น แค่ชนะครึ่งแรกนะมีสกอร์ครึ่งแรกนำ ก็ได้เฮแล้วนะครับสำหรับบิลเบานะครับแล้วก็อีกหนึ่งเลทก็คือบิลเบาต่อครึ่งลูกนี่ครับ มีต่อปอกับต่อครึ่งลูกนะครับทุกคนนะครับแล้วก็อีกเลทก็คือเสมอนะเลทราคาเสมอนะครับเปิดให้เป็นทางเลือกด้วยส่วนตรงนี้เป็นสกอร์สูงครึ่งแรกนะครึ่งควบลูกนะเปิดไว้แล้วก็มี1ลูกแล้วก็อีกเลทก็คือครึ่งลูกอันนี้คือครึ่งแรกนะครับสกอร์2ฝั่งเพราะนั้นเนี่ยก็เปิดมาหน้านี้ก็น่าจะมองว่าคู่นี้น่าจะมีสกอร์นะในครึ่งแรกก็ลองพิจารณากันดูนะครับทุกคนส่วนตรงนี้ครับเชียร์บิลเบาชนะครึ่งแรกครับ 2.65 เชียร์บาเยกาโนชนะ 5.40 แล้วก็ถ้ามุมเสมอเนี่ยเปิดเป็นทางเลือกเหมือนกันครับอยู่ที่ 2.03 นี่คือเลทจ่ายนะครับถ้ามองว่าคู่นี้ครึ่งแรกอาจจะยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ทีนี้ครับทุกคนผมมาดูสถิติสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับคู่นี้ผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าดูจากตารางคะแนนนะ ตอนนี้บิลเบาอยู่อันดับที่5นะครับพวกเขาเก็บไป9คะแนนจาก5นัดส่วนบาเยกาโน่เนี่ย7คะแนนจาก5นัดนะครับเกมนี้คือเกมที่6ของทั้ง2ทีมนะครับ ส่วนผลงานนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทางฝั่งของบิลเบาล่าสุดบุกเสมอแอตเลติโกมาดริดมาได้ 0-0 นะครับเก็บ1แต้มสำคัญแล้วก็ก่อนหน้านั้น2เกมชนะรวดเลยแล้วก็ถ้าภาพรวม5เกมครับไม่แพ้ใครเลยนะครับอาจจะมีเสมอ3ชนะ2แต่ สำหรับผมผมมองว่าโอเคนะผลงานใช้ได้นะครับแล้วก็บาเยกาโน่เนี่ย เอาจริงๆ3เกมหลังสุดไม่แพ้นะครับเป็นชนะ2แล้วก็เสมอ1ผลงานก็ใช้ได้เหมือนกันโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับชนะทั้งกรานาดาชนะทั้งเกตาเฟ่โดยที่ไม่เสียประตูด้วยเพราะฉะนั้นเกมรับก็ดีเกมรุกก็เยี่ยมสำหรับ ราโยบาเยกาโน่นะครับทีนี้นะครับมาดู head to head นะครับผลงานที่เจอกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าคู่นี้ลงเอยยังไงบ้าง คือถ้าเล่นที่บ้านของบิลเบาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับมักจะออกที่ ฝั่งเจ้าถิ่นอย่างแอตเลติกบิลเบาชนะนะครับ3เกมหลังเนี่ย ที่ถ้าเล่นที่บ้านของบิลเบาชนะหมดเลยนะครับอาจจะมีเนี่ยเฉือน 1-0 2 เกมแล้วก็เฉือน 3-2 2 เกมเพราะฉะนั้นมันก็น่าสนใจตรงนี้นะครับ ในบ้านไว้ใจได้นะครับทุกคนแล้วจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ย ในการให้บิลเบาเนี่ยบังคับแค่ชนะก็ได้เฮแล้วเนี่ยผมมองว่ามันน่าเชียร์ครับน่าเชียร์ตรงนี้แหละครับแล้วผลงานของบิลเบาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยเพราะฉะนั้น ในมุมของผมผมว่าบิลเบา ดีพอที่จะได้ทั้ง3แต้มในเกมนี้นะครับกับการลุ้นแค่ประตูเดียวน่าเชียร์ครับทีเด็ดบวก10ของผมให้เลือกเชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบานะครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจเลยครับ